ทุกท่านนะครับสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้ก็ ฝนตกรินๆนะครับบรรยากาศ บรรยากาศยามเช้า ว้าฝนตกเมย์เลย เมจ๋า เมย์ สวัสดีนะครับสวัสดี เมจ๋า เมจ๋า เมจ๋าสวยๆครับ จ้าเยี่ยมมาก ฝนตกจ้า เยอะ เป็นแบบนี้เอ้ยพ่อเป็นหวัด อ่ะเมจ๋าสวยครับ สวย เยี่ยมมากสวย ตกครับตกไม่หนักครับฝน ตกไม่หนักนะครับ มาชุดใหญ่นะฝนเอ้ย อยากให้ฝนมาชุดใหญ่นะครับ หญ้าจะได้ขึ้น โอ้ พังเรื่อยๆนี่ โอ้ไม่ใช่ตกแค่นี้เหรอเมย์ จัดมาชุดใหญ่เลยฝนนี่ แม่ โอ้ ฝนหยุดตกแล้วเมย์ ไม่มามาชุดใหญ่เลยไม่ต้องทำงานแบบนี้ มาชุดใหญ่ไม่ต้องทำงานครับลาเลย หญ้าก็ตัดมาแล้วครับ น้องเมย์เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน แน่ ไปมาเร็ว เออ ไม้วัดเนี่ย อ่าเป็นจังหวัดครับไม่ใช่เป็นอำเภอ อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ จะได้ขึ้นมีให้ช้างกิน ครับฝนตกไม่หนักครับฝนตก ฝนตกไม่หนักนะครับ ถ้าจัดชุดใหญ่มาน่าจะ ดีเลยครับดีตรงไหนครับ ดีตรงที่ หญ้าจะได้ขึ้นนี่แหละครับแต่ถ้าฝนตกแบบนี้ พอกระเทินมากครับฝนนี่ ไม่หนักครับไม่หนักครับ เปียกแค่หน้าดินเฉยๆครับ เปียกแค่ข้างบนเฉยๆครับไม่เปียกถึง ไม่ชื้นถึงรากครับ ขอบคุณนะครับ เห็นไหมฝน อันนี้ มีผลมา เวลาโอ้เวลาเก้าโมงบ่ เวลาเก้าโมง นี่บอกว่า ผมเองกล้วยมา อะไรฮะ เออผมเองให้กล้วยมา ไป เรียกให้บอกว่าให้ เดี๋ยวนะนะ เราเราเลี้ยงไปนั่นก็เทตรงมันเจ็ดเลยนะโว้ เดินกลัว เมจ๋า จ๋าสวยครับ เม เมจ๋า จ๋าสวย สวัสดีครับ วันนี้ เป็นเลิกยามยามเลิกงามยามดีครับ เลิกงามยามดีแบบไหนรู้ไหมครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใหญ่ใจบุญครับ มาบวงสรวงหรือมาทำพิธี อะไรครับ นู่นครับ จะมีช้างที่ ตกงานอยู่วังทะลุครับนู่นครับกำลังจะเดินไป นะครับ วันนี้เลิกเลิกงามยามดีครับ ก็คุณพี่สมพิษนะครับคุณพี่สมพิษ จะมาบวงสรวงที่วังทะลุนะครับก็เลย เริ่มตั้งขบวนไปตั้งแต่ บ้านตะกลางครับ บ้านตะกลางก็แห่ไปที่วังทะลุนะครับ พี่น้องพี่น้องชาวช้างตกงานก็กำลังไปนู่นครับพี่น้องชาวช้างที่กลุ่มหนึ่งครับนู่นครับ นะครับจะไป ตั้งขบวนที่บ้านตะกลาง ก็แห่ไปวังทะลุครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มี ไอ้คุณพี่สมพิษครับ ได้ติดต่อมาหาควานเขียวครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญ ก็ ยังไม่มีเวลามาหาควานเขียวครับ ก็เลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากท่านก็มา บวงสรวง ก็ขอบคุณมากนะครับคุณพี่สมพิษท่านยังไม่มีเวลาครับ ท่านก็คิดถึงลูกสาวน้องโมเม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมาย อันนี้ อร่อยไหม อ่ำมา อร่อย อืม ขอบคุณนะครับ โอ้ ฝนก็ตกพอกระเทือนฝนนี่ นี่จัดมาชุดใหญ่หน่อยฝนนี่ อร่อยไหมเมย์ เมย์จ๋า เมย์จ๋า อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ฮะไม่พูดไม่จ๋าเลย ไม่พูดไม่จาเลยพวกนี้ ไม่พูดไม่จาเลยสาวสวย ท่านมาแต่ถึงเมื่อวานครับ เมื่อวานไปบ้านน้องดาวครับพี่สมพิษ อยู่บ้านน้องดาวเมื่อวานครับ ขอบคุณนะครับ มาช่วยพี่น้องชาวช้าง เอ้ย หลายๆเรื่องหลายๆอย่างครับพี่น้องเอ้ยคุณพี่สมพิษครับ ท่านได้ ช่วยเหลือพี่น้องชาวช้างโอ้โห หลายๆเรื่องหลายอย่างสุดยอดมากครับ คือผู้ใหญ่ใจดีคือผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งนะครับ อร่อยไหม อร่อยไหมเมย์ ไปกินแคนตาลูปต่อ แคนตาลูปต้องสั่งหน่อยเลย ลงละ อร่อยไหม แมงกันตรก หมดแล้ว เลย หนึ่งเวลาตอนเย็น ต้องสั่งใหม่นะเมย์ อาหารที่หนูชอบ อืมโอ้โหลูกนี้สวยจังเลย อืม อืม นี่สวยจริงลูกนี้หวาน อืม เมจ๋า เมจ๋า จ๋าสวย สวย อ่ะ เจ้าจงเกิด อืมเม็ด เจ้าต้องเกิดใหม่เม็ดแคนตาลูป อ่ะ อาปากใหญ่ครับ ก้มตามๆนี่จ๋า เน่ เอาเอาเอา นะ เดี๋ยวนี้เขารู้สึกดีขึ้นนะได้กินผลไม้ทุกๆวัน นี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะครับ สำหรับผลไม้ อืม อืม อ่ะ จ๋า อืม เป็นตลกแม่ เออ ลูกนี้ก็สวยเม สวยทุกลูกเลย ดูเนื้อก็รู้เม กินเหมือนคนหนูเลยหนูเนาะแม่จ๋า ทำบุญถึงแล้วหนูนี่ แม่ ถ้าไม่พูดได้เอาบนเอาอะไรเนี่ย <laughs> ถ้าไม่บนก็ไม่สนุกหรอกแม่ ถ้าไม่บนก็ไม่มีสีสันหรอก บนหน่อย บนแล้วก็บนได้ก็ยังรักหนูแหละแม่เอ้ย แม่จ๋า แม่จ๋า จงเกิดจงเกิดเด้อ เกิดแถวนี้แหละ เม็ด เยอะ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  ผมยังไม่ อ่ะ อ่ะ อ่ะเออ งานหลุดมืออีก อู้ หยิบยังไงหยิบให้หลุดมือเยอะ โอ้ย อ่ะ หมดยัง อ่ะ อ้ำเออสุดท้ายแล้ว นี่ดินเยอะอย่างนี้ เออ มากินได้ คุณหนู มา เออ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่า นี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ตกไม่หนักครับฝนครับตกไม่พอเปียกดินเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ตกไม่หนักก็ยังก็ยังดีครับดีกว่าไม่ตกครับ ก็ยังดีดีกว่าไม่ตก แต่ถ้าตกหนักๆจัดมานี่สักชุดหนึ่งก็ น่าจะดีนะครับ ดีตรงที่ว่าจะได้เปียก เปียกหญ้าครับหญ้าก็จะได้ขึ้นใหม่ ช้างก็จะทันได้กิน อีกเดือนสองเดือนครับ สวัสดีน้องเมย์ฝนตกเมย์จะได้มีหญ้าสวยๆกินขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่ครับ ไปตัดหญ้ามาเมื่อกี้ครับ สภาพนี้นะครับ <coughs> ดีกว่า ถามว่าช้างกินไหมก็ยังก็กินนะครับนี่ครับ ดีกว่าไม่มีหญ้ากินนะครับณตอนนี้ มีดีกว่าไม่มี บางเชือกไม่มีแทบที่จะตัดครับแทบหญ้าจะตัดสักต้นสองต้นก็ไม่มีนะครับบางเชือกครับ แต่โมเมก็ยังมีครับก็ควานเขียววางแผนไว้ ดีกว่าไม่มีเนาะเม ถึงแม้จะแห้งแต่ก็ยังมีครับแต่ก็ยังกินได้ครับแต่ก็ยังกินได้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ เป็นห่วงนะครับทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อร่อยไหม นี่จ๋า สวัสดียามเช้าหนูโมเมสุดสวยสวัสดีครับคุณพี่อัมพาครับสวัสดีนะครับ เมจ๋า เม จ๋าสวยนะครับจ๋าสวยนะครับจ๋าแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยครับจ๋า เอฟ ซี หน่อย เมจ๋า อร่อยไหม เออเดี๋ยวนี้ได้กินอาหารเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น เย็นเช้าเช้าเย็น เธอเริ่มรู้ เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะครับเริ่มอ้วนขึ้นแล้ว ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เอ็นดูน้องโมเมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจบุญสำหรับอาหารนะครับ ผลไม้นะครับ ตกอยู่สุวรรณแต่เช้า เพิ่งหยุดโอ้สุวรรณ เอามานี่หน่อยครับ เอฟ ซี ครับ หอบมาที่ท่าตูมที่สุรินทร์หน่อยครับนี่ครับตกไม่หนักครับ สุรินทร์ท่าตูมน่าจะโดนแค่หางนะครับหมู่บ้านช้างนะครับน่าจะโดนปลายหาง ไม่หนักครับไม่หนักครับ ถ้าโดนหนักๆนี่น่าจะดีมากเลยครับ ฝนตกสบายครับผม <laughs> สวัสดีครับคุณป้าอรไทยนะครับ โมเมโมเมฝนตกครับ แม่จ๋า มากินเสร็จแล้วทำไงครับลูก ฮะ กินเสร็จแล้วทำไงครับ กินเสร็จแล้วทำไง เออต้องให้บอกด้วยเม น่ากินเสร็จแล้วทำไง ยัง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 ไม่ ยังไม่ทำอีก เม กินเสร็จแล้วทำไงครับกินเสร็จแล้วทำไงครับ ฮะยังยังยัง ไหน อะไรเนี่ยอยู่ข้างหน้าหนูอ่ะ กินเสร็จแล้วต้องทำยังไงครับเก็บเม เมจ๋า เฉยเมยครับยังเฉยเมยยังอิ่มใช่ไหมเนี่ย เม หนูยังไม่อิ่มใช่ไหม อิ่มยัง เมจ๋า เม ได้ยินไหมเนี่ย ยังยังยังหูกลางอีก ยังหูตึงอีก มามามากินเสร็จแล้วทำไงเก็บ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  โอ้ ลีลาอีก ลีลาอีก ยังยังยังไม่เก็บอีก <laughs> ลีลาอีก ยังหูตึงอีก เออหนูนี่ จ้าด้วยขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ไม่สวยไม่สวยครับไม่สวยเลย จ๋าสวยครับ จ้า มีจ๋า จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ เออหนูต้อง ไม่ต้องบอกหนูต้องรู้ว่ามีมารยาท ฮะ มารยาทคนไทย ว่าง่ายสอนง่าย มารยาทคนไทยก็รู้จักหนูเป็นกุลสตรีหนูต้อง ทำตัวให้น่ารักทำตัวให้น่าเอ็นดู <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เอ็นดูน้องโมเมนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญมากๆครับสำหรับอาหารน้องโมเมนะครับ อเมจ๋ายิ้มหวานหน่อยครับยิ้มหวานครับยิ้มหวาน ยิ้มยังไงครับยิ้มหวานครับ ยิ้ม ยิ้มหวานยิ้มกินไปด้วยเหรอยิ้ม ยิ้มเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ ดู ดูไอ้ช่วงแก้มเธอช่วงหัวของเธอเริ่มใหญ่เขาเรียกว่าเริ่มเริ่มขยายขึ้นนะครับเริ่มขยายขึ้น อืมเป็นสาวเต็มตัวครับทีนี้ เธอเริ่มเป็นสาวเต็มตัวนะครับ นี่นะครับสัดส่วนของเธอนะตอนนี้นะครับ เฮ้ ดีใจมากๆครับที่ควานเขียวทำมาได้ขนาดนี้แล้วเลี้ยงมาเลี้ยงเธอได้ขนาดนี้แล้วควานเขียวดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาควานเขียวคิดแต่เรื่องหนูนี่แหละ คิดแต่เรื่อง โมเมครับจะเลี้ยงยังไงจะให้เธอได้อ้วนขนาดนี้ครับแต่ก่อนนะคิด แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เกินความสามารถของควานเขียวครับ การเอาใจใส่ครับการแกะ การสังเกต การกินการอยู่ นี่ครับ อืมก็ขอบคุณครับที่ขาดไม่ได้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อืม โอเคนะครับควานเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณขอบคุณและก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีนะครับ